เออ
อะไรวะเนี่ย5 คนแล้วอ่ะทุกคน
นี่เขาอยู่นี่ ตอนนี้เรากันดังแล้วมั้งเดี๋ยว
ใครมาให้เรา
ไม่เห็นอะ อยู่ไหนนี่ โอ้โห
ครับทุกคนใครที่ยังไม่ได้กดไล
เข้าช่องจบครับผม
ค์ น้าหองคลิปน้าหองนะครับทุกคนไปดูแล้วกดไลค์ที่ด้วย ใครที่ยังไม่กด
หายไรหัว เท่านั้นเขาบอกใช่ไหมคุณเนาะ
ทุกคน เบอร์
ใครไม่เชื่อไอวอล
เบอร์ 1ไป
โถ่เอ้ยต้องใช้ปืนได้แค่
เบอร์ 3
M500 M500 ก็มา
เบอร์ 1จะยิงแล้วเหรอ
เดี๋ยวให้ไปให้กัน
มีปืนอะไรบ้างคุณโน่
ครับจัดมา
ใช้ปืนอะไรได้บ้าง SB
SVD SKS
ปฏิ 50วอ
M4 M500 ลูกซอง
เบอร์ 10เกียนครับเบอร์ 10เกียน เบอร์ 10ครับฮัลโหลฮัลโหล เอาหน้าหองไปยังนะเฮ้ย ใครก็ได้เอาปืนมายิงคนนี้หน่อย
ไปพี่
ไม่ไหวเลยสายเกียน
ไหนวะพี่ ผมมองไม่เห็น
ฆ่ามัน
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
โอ้ตายไม่ต้องมา
ทุกคนกดติดตามด้วยสิครับ
อย่ายิงด้วยอย่ายิง มันจะย่อ
เฮ้ยบัว
ยังไงครับตรงนี้ยังไงใครก็ได้มาเก็บที่
บอกหาตกใจหมด
อย่ายิง
ก่อนที่ทุกคนจะได้มา
โบโบมาดิ โบอย่าเพิ่งยิงกันอย่าเพิ่งยิงกัน
เรียบร้อยของทีนะฮะ
ขอยาหน่อยดิ
โอ้เอา M500 ไปยิงเขา
ไม่มียาแล้วไม่ต้องไม่ต้อง โบโบ โบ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 
ฮะ
อยู่ไหน ไม่ต้องไม่ต้อง
ทุกคนเกียร์นะครับได้ยิง
ไม่เอา
ยังไม่ยิง
ซ้อมไหม
ไม่มีแค่ปืนนี้เนี่ย M500
แต่
โบโบโบ
เราไม่ไหวนะฮะ
โบเอาโทรศัพท์โบมาดูดิ หันโทรศัพท์มาดู
นี่
บักนาว โอเคเจอเบอร์ 3แล้วที่เก็บไปได้นะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวเรามาดูห้อง
ไม่หันไปดู เดี๋ยวอยู่นี่นี่อยู่นี่นี่
อย่ายิงอ่ะ
WC นะครับ
มาไม่หันมาดูโน่ หันมาดูโน่โน่จะดูสเต็ปว่าโน่ฟิวไหม
เบอร์ 5 เนี่ยครับ
เห็นโน่ยัง
เห็น
อ้าวเบอร์ 6ตายครับเบอร์ 7
เฮ้ยยังห่อเลยว่ะ
ยิงนั่งตั้ง
ไปมา
อ๋อ
โอ้ยสองคนนี้มาเป็นเบอร์ แทนเลย
เม็ด
เบอร์ดีตอนแบบไม่ได้นอน เฮ้ยมาสามคนเลยว่าน้องหองทีนะมากันสามคนเลย สู้ๆครับ เบอร์ 2เนี่ย FC นะ โอ้แอบทำอะไรกันวะเนี่ยอันนี้มัน
โน่โหเว้ย
ค่อย 30 ค่อย
เล่นห้องไฮไลท์ ห้องแอบกันด้วยครับ
39เว้ย
หาปืนแล้วก็ออก
ไม่มีปืนมีหมัดเอาเปล่าพี่ คุณเอาพี่กันด้วยไหมนี่
ปืนก็มา
มาดู
จบแล้ว นี่เจ้าของไฮไลท์เหรอครับใช่ไฮไลท์
ไป
โหด
มีลูกซองไหม
ไม่
ไม่ ไม่เอานะ เอาว่ะเฮ้ยเพื่อนเอาว่ะอย่างนี้ก็โดนนี่ครับมา
ป้า
เฮ้ย
เอาเฮ้ยนี่สเต็ปแบบนี้ว่ะที่ต้องการนะครับทุกคนสเต็ปไอวอล ถือว่าการเยอะสเต็ปไอวอลแบบเยอะทุกคน ไม่ต้องอะไรมากมาย
เฮ้ยมีลูกซองว่ะ
แต่ให้เขายิงด้วยนะครับ ถ้าสเต็ปไอวอลแบบนี้แหละ ที่เขาอยากได้นะครับ ยังไงครับ ปรับไปแล้วก็ไอวอล
จะยิงโดนเขานะ
ครับแล้วก็ไอวอล
โบอยู่ไหนมาโบ หนึ่งเป้าไอ้ไก่
ไม่ ขี้เกียจเข้าห้อง
คนเฮ้ยทำอะไรเอายิงหัวเลยนิ่งงั้นยิงหัวเลยครับ
โบมา
หัวเขาไปเลย
ย้ายถิ่น
โบ
บอกเลยครับภาพ
มานี่ดิมานี่
ภาพ
ไหน
ก็ได้นะเอาไปครับ ใครก็ได้มาดูเบอร์18หน่อยครับก็ได้นะครับโดนเลโซนเรียบร้อย
ไหนอะ
นี่บอกแล้วอย่าทำแต่เลโซนครับไปโดนเจ้าของเกมนะ โดนกะว่าจะยิง
เฮ้ยไอ้หานี่ มันอยู่ตรงนี้เหรอ
สุดท้ายนะฮะแล้วของเกมนะฮะตายด้วยเลโซนนะฮะรู้สึกว่าเขาน่าจะทำบุญมาน้อยนะก็
ไหน
ตายแบบไวๆครับ
เฮ้ย
เดี๋ยวไป เบอร์22นะครับ
โบโบโบ
ทำบุญมาน้อยเกินไป เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของพายุไอ้นี่โปอีกแล้ว
เอา
ใคร อ้าว
โบดูถูก
ยก ช่องเดิมเปล่า
มันโปอีกแล้ววะนี่
มันต้องช่องเดิมช่องใหม่ เอ้าทำไมไม่ดูช่องเดิม
แล้วของ TH ชูเกียน TX ชู
แอน
โปอีกปะวะ
โบอยู่ไหน
บอกว่าก็คุณต้องไปเปลี่ยนช่องเดิมดินึกว่าอันนี้เรามีโปร
โบดูโบดูโบดูโบ โบดูโบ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  โบดูโบ โบ เอ้าทำไมตัววะ โบเห็นไหมตัวประมาณร้อยพันล้านอ่ะ
ยิงใคร ยิงใคร
มันอยู่นี่
ไหน ยิงตัวเหรอ
ไม่เมื่อกี้ไม่ยิงหัวแต่มันยิงตัว
อุ้ยโทษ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 
เอา อย่า
แค่ลองยิงดู
สวัสดีทุกคนดูนะดูคนรู้จักด้วยนะครับ
โบโบโบมันกำลังมาดูโบโบกำลังมาดู
ทุกคนสงสัยนี่ครับเดี๋ยวถ้าว่างๆเดี๋ยว
เอามาละโบ
อย่
พี่กด ควร
คุณโน่ไปดูช่องเดิม
ก็ได้ไงต้องเติมอ่ะ
อ๋อ
ทุกคนครับ
ไปเปล่าเปล่านี่ไง
ที่ครับ
ก็ ไหนโปไหนโป
ไปแล้วนะครับ ไปแล้วเหรอทุกคนไปก่อนไปได้ไหมอะ
เดี๋ยวเอ้ยคุณโน่
อะไร
เอ้ยไม่มีอะไร
แล้วก็ไม่กด
เฝ้าเขาหน่อยแป๊บนึงเขาจะเอา
อะไร
power bank
ไม่กดขอให้ไม่มีแฟน ไม่กดติดตามขอให้ไม่มีแฟน
เอาดิ
แต่ถ้าคนไหนกดติดตามก็ขอให้มีเยอะๆนะ
ไม่ว่าจะฆ่าคนตาย
เกียนทุกคนอยากเล่นเกียนกันใช่ไหมครับ
เฮ้ย
เกียนกันไม่ดูเลยไม่ไหวเลย
ไม่ได้เกลียน
แต่ตอนนี้พี่อยาก
เรามาเกียน
เฮ้ยพายุพายุ
ได้คนไม่เกียนนะครับ แต่ทุกคนก็ยังไม่โชว์เทพให้ดูเลยนะครับ
พายุมัน
ตอนนี้พายุมันทำอะไร
ฆ่าคน
โปรพี่โรงงานอยู่โรงงาน
แล้วใครยิงหัว
เอาแฟนพี่อ่ะเอ้ยเอาไม่ได้อ้าวโปรมาอีกแล้วโอ้ยคนนี้ยิงหัวโอ้ยคนนี้โดนเกียน โอ้พีเอสอะไรเนี่ยพีเอสตั้งหอง PUTV 29โอ้ ไม่ไหวเลย ยังไงคู่นี้ยังไงนะ มันฆ่าแล้วผมเด้งครับใช่น่าจะโดนโปรอะไรนี่แหละ เนี่ยมันเก็บอีกแล้วมั้ง
ราชาโปอยู่ไหน อย่ายิง
โอ้ ยิงอยู่อย่าเข้ามาใกล้ตัวดิ
อยู่ที่เฮ้ยโทษนี่เขาโดนใครอ่ะ
โอ้ย โหนอกไง
25 โชว์เทพครับ
อ๋อเดี๋ยว
คุณโน้แคปทาวแคปทาว
ไหวหรือเปล่า
เราไปไหมไปเลยไหม
แล้วขออภัยด้วยนะ
แคปทาวไปเลยไหม
ไม่เขาทางปืนละ
พาอยู่
มาแล้วมันตายนะไม่ใช่มันมาคือเราตายนะ อุ้ย
โชว์เทพพระเจ้าเจโชว์โปรใช่ปะล่ะเออ
พี่ไม่ดูเขาอ่ะ ก็ดี
คือพระเจ้าโปรไม่เดี๋ยว
เฮ้ยมันอยู่พีคโปอยู่พีค
โปอยู่พีคไม่ต้องขึ้นเราอยู่ตรงพีคพอดี
ไอ้โบโบโบวับ
ตาย ตายมันเปิดโปรอีกแล้ว
โบอยู่ด้วยกันโบ
มันเปิดโปรอีกแล้ว
มา เราจะปราบโป
เร็วเร็วเร็วถือปืน
มันยืนนิ่งทุกคนไม่ยิงกันเลยดิ
เอา
ทุกคนไม่ยิงกัน
พี่พูดใหม่ดิ เดี๋ยวไป
เลยมันเลย
เอาไป หัวโป
เกือบแล้วเกือบยิงแล้วเมื่อกี้
คนมาให้หมดเลยเนี่ยมาจริงดิดูดิมันจะยิงทันไหม
เฮ้ยโบโบเอาเปล่า
ถ้าทุกคนมาทุกคนอ่ะ
ขึ้นไปขึ้นไป
หรือเปล่า
เอาเลย
เร็วเราเต้นเร็วถ้าคาได้เต้น
แต่ถ้ามาทีละคนอ่ะพอดีตาย
โบโบโบ
อ่ะไหนเขาตั้งให้วออยู่
มาให้หมดเลยเลย
โบโบ เฮ้ยรถมารถมาโบโบ
ไม่งดหรอวะ
มันจะไปฆ่าโบดีกว่าเฮ้ยเดี๋ยว เอาเล่นรถเลยเหรอ
ผมยังไม่ได้ดูการ
โบเดี๋ยวโบ
นั่งฟังไอวอ
ไม่กลัว ไอ้นี่
โบออกโบออก เอาพี่
ทุกคน
เดี๋ยวกลับ
เฮ้ยพี่ไม่เปิดทีมเนี่ยพี่ไม่มาทุกคนอ่ะพี่ไม่ได้มาเปิดทีมเนี่ยคนกดไลค์พี่ตั้ง200กว่าไลค์อ่ะ
คุณ ไม่ แม่ง แม่
พี่มาเปิดเพลงของพี่พี่บอกเลยว่าพี่ต้องหลุดออก
ตายเลย ตุ เขาไม่น่านี้เลย
โดนทุกเรื่องเลย
มันยิงตัวมันไม่อันนี้ ยิงตัว จะได้ที่หนึ่งอยู่แล้วไอ้นี่โปรใช่ไหม
เดเคพัตตาปอ
คุณโนแตก
โอ้ตัว เฮ้ยโป
นัวโปรจะว้ามา
เดี๋ยว
โปรของที่ไอ้บับบี้ดู โปรนี้จริงด้วย
เฮ้ยฆ่ามันโปดูมันตาย
เอาตายวงเหรอ
ไม่ดูไอ้ที่มันฆ่าเราอ่ะ
ฝากด้วยทุกคน
ขอให้มันตายโปรเออ
ฝากคลิปด้วยนะครับ
เอ้ามันฆ่าอีกแล้วปืนอัก
ไปดูแล้วกดไลค์ให้หน่อยครับ โอ้
เฮ้ยไม่ไหวนะเนี่ย
โปรอีกแล้วมันสมัครไอดีเรื่อยๆอ่ะทุกคนมันสมัครแล้วมันเอามาเล่น มันสมัคร
มันสมัครไอเดียมันก็เล่นไปเรื่อยเล่นไปเรื่อย
ไปพีกดิอยากเห็นนะ
มันไปเพี้ย
ปืนกู้เข็ม <laughs> ปืนกู้เข็มนี่
เอ้ามันฆ่าอีกแล้ว
แตกบวกเข็มนี่บอกเลยว่าตาย
เฮ้ย ไอ้นี่ไม่ตาย
ทุกคนไปกดไลค์ให้ด้วย
ไอ้นี่เริ่มกลัวแล้ว
ไม่มันจะดักฆ่าโปว่ามามันก็ฆ่าเลย
ไอ้มันฆ่าอีกแล้วเหลือตัวสุดท้าย
ไอ้นี่
ดูดิ
โง่ว่าไอ้โป
โป
โง่ว่ะ
เฮ้ยมันไปแล้ว
ยิงทะลุ โง่
เดี๋ยว
ยิงทะลุ
ไม่
เอ็งจะคิดเครื่องบินใช่ไหมไม่ได้หรอก เห็นไหมโปโง่ว่ะ
ตัวสุดท้าย เดี๋ยวเรารายงานมันรายงานโป
มีหรือเปล่าทุกคน
ไอ้
มัน
มันตาย
ทุกคนพี่ stream ไปกี่
รายงานโปรายงานโป
ที่หนึ่งไป
มันยิงทะลุเลยอ่ะไอ้บ้าเอ้ย
ทุกคนครับ ทุกคนครับ
ไอ้ห่า
ไอ้ห่าเอ้ย
ทุกคนครับ
เฮ้ยโน้ตที่8ว่ะ
ดู 40 แล้วนะครับ
PS ที่ 9 โอ้ PS ที่9
แล้วนะครับ
ตาย
ทุกคนครับทุกคนฝากกดติดตามพี่หน่อยนะครับทุกคนเดี๋ยวพี่มานะครับทุกคน5
ตายฟรี
โมงแล้วนะครับ
คน
คุณโน่
อะไร
โปร add เขา
จังหวะนี้แหละผมจะลง
เพื่อ
ไม่เขาไม่ได้ add มันแต่โปร add เขา
โอ้ทำไม
นี่มัน add เขาแบบนี้นี่คุณโน่นี่
โอ้เจ็บ
นี่เดี๋ยวนี้นี่คุณโน่มัน add เขาแบบนี้นี่ นี่แบบนี้นี่เขาหมั่นไส้เขาอยากทำแบบนี้กับมัน
จริงเหรอ อันนี้จริงเหรอ
เออ
ไม่เชื่อ
มันชื่ออะไรนะ
พายุ
พายุอะไร
พายุเฮอริเคน
พายุถั่ว
พายุบุกินาโง่
นี่พายุมาแล้ว
โอ้ดูโน่นแน่
อ่ะ
เขาจะมาตอบ
มันชื่อพายุโอ้ยตีหัวตัวเองด้วยไอ้โง่
ไปดูเฉยก็เสือก ผมขอ
เอาพายุ ไม่โอ้ดูไฮไลท์ต่อ อยากเล่นอีกว่ะอยากเจอโปร
เฮ้ย
ทำไมเวลาเจอโปรมันสนุกวะ
โบไม่โง่อะ โบกี้โบกี้แม่ง
เร็วดู Free Fire เขาตีมานะ
ไปไฟอะไร
เขาอยากเล่น Free Fire สดดู
ไอ้นางโง่หุบปาก
Free Fire สด
เอาไปตายเฮ้ย 512 512เฮ้ยเช็คดูเพิ่มวิดีโอแกล้งไม่แกล้งเรามาเช็คดู
20 บาท
เร็วดี ไอ้โบหน้าโง่
โอ้โห น้องฟ้าจัดการเรียบ
หมายถึงไอ้โปนะไม่ใช่ไอ้โบ
อะไรวะไอโว
ไอ้โบหน้าโง่
ราติตา
ดูสักอันเถอะ
ใครว่าจะใครจะสร้างห้องวะ
ใครว่าจะฆ่า เขาจะไปเกลียนพวกมัน
เออ
เล่นเลยว่าพี่เกต
เอาพวกช้า
โบกี้บิสกปอง
อาหู
โบกี้เป็นบอ
คุณน้า
สามหัวต่อสาม
อะไรบักโง่อะไรอีก
คุณน้า น้องกูน้องกู
บาเดียอะไรอีก
น้องกู
อะไรอีก
น้องกู
ดูอะไร
น้องกู
อะไรนะ
ฮัลโหล
พี่โบ
อะไร
ทำอะไร
รีวิว
ไม่คิดถึงแม่เลยเหรอ
ไม่
เอาพรุ่งนี้ไปโรงเรียนนะ กลับมาด้วย
ไม่ ไม่กลับ
เอาทำไมล่ะ
ไม่อยากกลับ
เป็นไร
อยากนอนนี่
เอาก็พรุ่งนี้ไปโรงเรียน
ก็เอาชุดมา
โทรหาคุณแอนก่อน คุณแอนจะให้ไปอยู่นั่นใช่ไหมถามดู
เอาชุดมานอนถ้าเอาชุดอะไรก็ได้มานอน
ไม่เอาชุดไปนอนอยู่ แล้วชุดนักเรียนก็ต้องไปแต่งไงพรุ่งนี้ เดี๋ยวก็ไปสายหรอก
ไม่ไอ้นอนนั่นดีกว่าคุณแอนบอกว่าถ้าหนูนอนกับคุณแอนมันจะนอนสาย
คุณแอนถึงบ้านแล้วเหรอ
ยัง
ไม่ก็บอกคุณแอนว่าจะไปนอนแต่วันเสาร์อาทิตย์ให้ไป
วันศุกร์นอนวันศุกร์
เออ
เดี๋ยวโทรไปพูด
แค่นี้แหละ เดี๋ยวให้คุณแอนมาส่งนะ
อ่าฮะ
แค่นี้นะ
ฮะ
แค่นี้ ถ้าคุณแอนมาก็ให้คุณแอนมาส่ง
อือหือ
อืม
อ่า
อะไร
ดูสตรีม เบื่อ
เนี่ยดิน้องโบตัวเล็กกว่า
เออ
เอ้ย
ไม่เอาเป็นหมื่นนะท่านผู้ชม ไม่เอาเป็นหมื่นนะคนดูไม่เอานะ เอามาแบบ5,000อะไรอย่างเงี้ยระหว่างพี่เชิญคนโดเนทเองบอกพี่มาหน่อยดิ คือแบบพี่แบบหารุ่นดีๆอ่ะพี่ไปแบบไม่เอานะคือพี่ไม่ค่อยรู้เรื่องโทรศัพท์ว่ะเอาตัวหน้าคือผมโง่เรื่องโทรศัพท์
อ่านห้องอะไรวะ
รอดูตรงแชท
เรื่องคอมอ่ะความรู้ผมเต็มนะครับไม่มีใครหลอกพี่ได้หรอกเรื่องคอมอ่ะ
มันจะมีคนแอบบอก เขาดูตรงนั้นแหละ
แต่ไอเรื่องโทรศัพท์เนี่ยดิไม่ค่อยรู้เลย
หนึ่งหนึ่งหนึ่งไฮไลท์
โทรศัพท์คือโง่จัดอ่ะพี่อ่ะเอา
หาของให้พอ
โบเบล
จริงๆไม่รู้เลยอันไหนมันแบบกล้องเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย
โปรไฟล์เคลลี่อะโล แบบโปรไฟล์
โปรไฟล์อะไร
เคลลี่หรืออะโลก็ได้
โนเกียฟังโค้ชโอ้โหโนเกียเหรอ
เร็วดิ เร็ว
เอาไว้ปาหัวเองไงเจ น้องชาย พี่เอาไว้ปาหัวเองเนี่ยแหละ
เร็วกด
ผมนางโมมีงงงงง มาน้องน้ำมาน้องน้ำน้ำน้องชายมาเลย เออผมขอถามดิโนเกียในสมัยนี้มันยังมีอยู่ปะวะท่านผู้ชม โทรศัพท์โนเกีย ไม่เอาน้องผมคุณดู หูอื้อปะวะคุณดูผมบอกว่าไม่เกิน5,000ครับ iPhone มันเท่าไหร่ครับน้อง
5 บาท
iPhone 20,000 30,000นุ่นโอ้โห ไม่มีตังค์ครับไม่มีตังค์ถึงขนาดนั้นครับคนดู แม่งพูดอะไรไม่เห็นดูตังค์ในกระเป๋าพี่เลยเนาะ
ผู้ไปกระโปรง แต่แบบครับ
อ่า
เฮ้ย เชิญ JPN ด้วยครับ
แก้ไม่แก่ก็ไม่จริงตู้ก็ไม่ไปกัดจู
เอาไอ้ TikTok
กำลังไล่เชิญอยู่ เจอได้เดียบางปะกงกงกง
เออคุณคิดเหมือนเข้าไหม
น้องน้ำมาพี่เชลาไม่เล่นเหรอ
พี่เนาะ
อะไร
ไม่คิดไม่ออกแล้วเขาจะพูดอะไร
อ้อยหน้าโง่
น้อง DPW พี่เชิญไปแล้วไม่เข้ามาไม่ได้โดดแบนชนะบาปใช่ไหม
อ้อยหน้าโง่
พี่น้องแบงค์ยังไม่รับเพิ่มแอดพี่นะครับแล้วก็น้อง S1 ก็ยังไม่รับเพิ่มพี่นะ
ว้าว
เฮ้ยโบดู
อับโบมีด้วยเหรอ
โบ
อับโบมีด้วยเหรอคุณดู คุณดูอับโบมีด้วยเหรออับโบอ่ะ มีแต่ออปโป้เนี่ยเหรอ เออ ออปโบเปล่าผมจื้นว่ะ ผมจื้นคนดูอ่ะ
อะไรวะ
สนับสนุน1 บาท
แค่นี้เหรอ
กี่บาทอะ
ว่าทำได้แค่นี้เหรอ
ลืมผมหรือเปล่าเอ้ยพี่ลืมเองเหรอ
ไหน
ได้แค่นั่งกินขี้หมา
ขอโทษทีนะครับ
เฮ้ย
อะไร
เขาจะบอกรหัส
อับโบ อับโบมาว่ะท่านผู้ชม ว้าวคนดูยิ่งหลายเลยว่ะตอนเนี้ยพี่โคตรขำคนดูเลยว่ะ คนดูไม่สุดเกินคนดูไม่เถื่อนว่ะ หมดหรือยังวะเนี่ยอย่าหาว่าลืมอีก
กสิดิตสำเภาพ่อค้าสนับสนุน1 บาท
หมดยัง
ผมแนะนำรุ่นไกบูตกทีหน้าจอไม่แตกแต่ว่ากระเบื้องแหก
โอ้โห อย่าหาว่าพี่เป็นช้างนะคือเอาตรงๆพี่ผอมนะเว้ยคือพี่เปิดกล้องคือพี่หล่อเลยอะอ่ะโอเคงั้นเราหยุดเรื่องพูดมากกันไว้ก่อนดีกว่านะครับแต่เรามาบอกรหัสกันเลยดีกว่าท่านผู้ชม นะครับ
อย่ามาไปไกลๆ
บอกอะไรด้วยนะครับมา
โอ้หมา
นี่นะครับ ID ห้องนะครับผม ID ห้องนะครับ คุณรู้เห็น ID ห้องกันปะเนี่ย ID ห้องนะนี่นะครับผมทุกคน ID ห้องนะครับ นี่คือ ID ห้องนะครับเดี๋ยวรหัสเป็นพูดนะครับ โอเค ผมลืมใครปะเนี่ยไม่น่าลืมนะคนไหนโดนมา10 บาทเอาคนไหนโดนมา10 บาทที่หลังอ่ะเดี๋ยวผมแอดไปตาหน้านะครับ
กวีพลชัยสุระสนับสนุน1 บาทแรงยน
โบที่เป็นมาโบที่เป็น มาโบที่เป็นมา โบที่เป็นมาโบที่เป็นมาโบที่เป็นมาโบ ที่เป็นโบมา
โอเคครับผมท่านผู้ชมเดี๋ยวผมพูดรหัสแล้วนะครับผมลืมใครอีกอะผมไม่ลืมใครแล้วปะ แต่ใคร donate มาที่หลังเดี๋ยวผม add ไปตาหน้านะครับใคร donate มาให้ผมอ่ะ แต่ผม add ไปตาหน้านะน้องชายสุระคือพี่จำชื่อเองไม่ได้ชื่อเองชื่อว่าอะไรวะ น้องชายสุระน้องเลิฟ
กสิดิตสำเภาพ่อค้าสนับสนุน 1 บาท
เอ้ยน้องชายสุ ชื่ออะไรในเกมวะ
ไอหนุ่มคือลิงบาบูนตูด
เฮ้ย
แดงพม่าย่างกุ้งองเลอุนเขียว
เฮ้ย สองพอไออะตอมมันมาขอโทษพี่แล้วไม่เป็นไรไม่กดอะไรมันแล้ว เองก็เป็นว่าพม่าย่างกุ้ง
แกทำทำไม
โอ้ หมดหรือยัง โอเคเดี๋ยวพี่บอกรหัสเลยละกันนะคนดูเด็กผมเชิญ15 คนแล้วครับ
5 คน
เชิญนี่หรอวะ คนไหนวะผมเล่นด้วยไม่ได้ครับเชิญผมหน่อยอ๋อ ใครอ่ะมีใครอ่ะอีกน้องมีใครอีกอ่ะ หมดแล้วหมดแล้วครับหมดแล้วครับหมดแล้วอ่ะน้องวินมา น้องน้ำพี่เชิญแล้วไม่เข้าอ่ะหมดแล้วครับน่าจะมีแค่นี้แล้วอ่ะอันนี้พี่บอกรหัสเลยละกันนะท่านผู้ชมรหัสห้องนะครับผมฟังชัดๆนะครับรหัสห้องมี4หลักนะครับอย่าเพิ่งรีบกดตกลงกันนะครับผมพร้อมนะ4544ครับ
เฮ้ยคนแต้มอะไรวะ
สุทธิพร ชัยสุระสนับสนุน 1 บาท
4544 อ้าวไม่ทันแล้วน้องโชกุน
ก็ไม่โหดนะครับ บินมาโคราชแล้วตามไปต่อที่เชียงราย
ไปต่อที่โปรวาย
โอเคแมงโข
ตรงละ
งง